นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เลิกไปเลย เลิกรับบัลลังก์ดอร์ตลอดชีวิต อดีตแข้งยุเออร์ลิงฮาลันด์หากลิโอเนลเมสซี่ได้เฮบัลลังก์ดอร์ เคร็กเบอร์ลีย์อดีตกองกลางทีมเชลซีออกโรงยุเออร์ลิงฮาลันด์ศูนย์หน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ปฏิเสธเข้าร่วมแจกรางวัลบัลลังก์ดอร์ตลอดชีวิตหากปีนี้ลิโอเนลเมสซี่หัวหอกทีมอินเตอร์ไมอามี่เป็นฝ่ายได้รับตำแหน่ง จากการแจกรางวัลบัลลังก์ดอร์ปี สองพันยี่สิบสาม เผยรายชื่อนักเตะที่มีโอกาสลุ้นคว้าเกียรติยศออกมาแล้วเมื่อวันก่อนด้วยชื่อกันว่าเมสซี่จะได้ตำแหน่งเป็นสมัยที่ แปด เนื่องจากเขาสร้างผลงานกับทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง แม้ฮาแลนด์จะสอยตะข่าย ห้าสิบสอง ประตูพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ก็ตาม อย่างไรก็ดีต่อประเด็นนี้เบอร์ลี่อดีตกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์แสดงความไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเนื่องจากเขามองว่าหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบสาม ปีสมควรได้รับรางวัลพร้อมยุให้ดาวยิงร่างยักษ์เลิกเข้าร่วมแจกรางวัลนี้ไปตลอดชีวิตหากเมสซี่เป็นฝ่ายสมหวัง หากเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้รับรางวัลในปีนี้มันก็จบเฮเบอร์ลี่กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น เมื่อวันที่ หก กันยายน ลิโอเนลเมสซี่ได้แชมป์โลกก็จริงและมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่มันเล่นแค่ สี่ สัปดาห์ฟอร์มในลีกของเขาไม่ดีเลยและเปแอสเชก็เลวร้าย เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงได้มากกว่า ห้าสิบ ประตูและได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ แชมเปี้ยนลีก เขาสมควรได้รับรางวัลผมรู้ว่าหลายคนยังตัดใจจากเมสซี่ไม่ได้แต่ขอให้ดูภาพใหญ่จะดีกว่า จะต้องมีนักข่าวหุ่นเชิดมากมายโหวตให้เมสซี่แต่เออร์ลิงฮาแลนด์ประสบความสำเร็จทุกอย่างในระยะเวลาที่ยาวนานกว่า การแจกรางวัลชิ้นนี้เหมือนกับหลายๆชิ้นที่ทำผมหัวเสียเมสซี่ได้แชมป์โลกเมสซี่นู่นนี่นั่นพวกเขาอยากมอบให้เขาอีกครั้ง หากผมเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ผมจะไม่กลับไปที่งานบัลลังก์ดอร์อีกตลอดชีวิตเหมือนกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของเครกเบอร์ลีย์อดีตกองกลางเชลซีที่ออกโรงยุฮาแลนด์หากทว่าปีนี้พลาดบัลลังก์ดอร์ก็ไม่ต้องไปรับมันอีกเลยตลอดชีวิต เรือเตรียมปล่อยยืมฟิลลิปหากยังนั่งก้นด้าน The Independent หนังสือพิมพ์อังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยคาวินฟิลลิปกองกลางสำรองออกจากทีมแบบยืมตัวในตลาดหน้าหนาว มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาอยู่ในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ก่อน อย่างไรก็ดีเขาแทบไม่มีโอกาสลงสนาม โดยเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแค่ สอง นัดในฤดูกาลก่อน รายงานระบุว่าเรือใบสีฟ้าหวังจะปล่อยยืมแข้งทีมชาติอังกฤษ ระหว่างตลาดเดือนมกราคมนี้ หากยังมีปัญหาเรื่องการเบียดแย่งตำแหน่งเหมือนเดิม เชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยากรับข้อเสนอแบบการยืมตัวมากกว่า นั่นหมายความว่าฟิลลิปมีโอกาสกลับมาอยู่ที่สโมสรหลังจากจบซีซั่นนี้ ด้านฟิลลิปก็พร้อมที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมเหมือนเดิม แต่ก็พร้อมอำลาสโมสรแบบชั่วคราว หากสถานการณ์ไม่ดีขึ้น เรียกว่างานนี้หากนั่งสำรองนานๆ เราคิดว่านายคงจะออกไปอยู่กับทีมที่สามารถลงเล่นได้ตลอดเพื่อพัฒนาฝีเท้าและลับคมเพื่อกลับมาช่วยทีมในซีซั่นหน้าก็เป็นได้นะครับ มีคนหลุดโผแมนซิตี้ส่งรายชื่อทีมป้องกันแชมป์แชมเปี้ยนลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ลูกหนังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่งรายชื่อนักเตะชุดป้องกันแชมป์ให้กับสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีบางรายถูกเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ชาวสเปนหั่นชื่อทิ้งแมนซิตี้คว้าแชมป์รายการดังกล่าวได้เป็นสมัยแรกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ทริปเปิลแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเช่นกัน อย่างไรก็ดีสามนักเตะใหม่อย่างมาติอุส นูเนส เชอร์มี่ โดกู และยอสโก กูดิโอ มีส่วนร่วมอย่างพร้อมเพรียง เช่นเดียวกับเควินเดอะบอย จอมทัพคนสำคัญที่ยังได้รับบาดเจ็บอยู่ รายชื่อนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดทำศึกแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้มีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู เอเดอร์สัน สกอตต์ คาสัน สเตฟาน ออเตกา กองหลัง มาริโอ อคันจี นาธานาเก้ รูเบน ดิอาส เซอร์กิโอ โกเมส ยอสโก กูดิโอ จอห์น สโตน ไคลวอลเกอร์ กองกลาง แจ็คกี้ริด เควิน เดอะบอย เชอร์มี่ โดกู ฟิลโฟเดน มาเตโอ โควาซิก มาเตอุส นูเนส คาวิน ฟิลลิป โรดี้ บาเนโด ซิลวา กองหน้า คูเลียน อัลวาเรส เออร์ลิง ฮาลันด์ อันหนึ่ง เป็นที่สังเกตว่าแมนซิตี้ส่งชื่อให้ยูฟ่าแค่ ยี่สิบเอ็ด ราย แม้จะสามารถส่งชื่อได้มากสุด ยี่สิบห้า ราย แต่เรือใบสีฟ้าสามารถส่งนักเตะอื่นๆ ที่อยู่ในลิสต์บี อย่างเช่น นิโก้ รูวิส เด็กปั้นลงเล่นได้ เช่นกัน และนี่ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ขุนพลที่ทัพเรือใบสีฟ้าส่งรายชื่อไปป้องกันแชมป์ในปีนี้ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน